ลิซ่าเลือกชุดในคอลเลกชัน Cloud to Couture ที่จัดแสดงในพระราชวังนำมาใส่กลายเป็นที่พูดถึงอย่างมากในอิทธิพลของเธอ รวมไปถึงได้รับกระแสมากกว่า House Ambassador และคลิปนี้สนับสนุนโดย D1 pet ผลิตภัณฑ์สำหรับสัตว์เลี้ยงสูตรออร์แกนิค คัดสรรวัตถุดิบแบบธรรมชาติ มีทั้งแชมพูและครีมนวดเพื่อการบำรุงขั้นสุดดีงามกับผิวแพ้ง่าย พร้อมดับกลิ่นสาบบำรุงผิวให้ซุ่มซื่น มีขนที่เงางามหอมนุ่มสลวยสวยเก๋แรสุขภาพดีดีๆนอกจากนี้แล้วก็มีสเปรย์อาบน้ำแบบแห้งพกพาสะดวกฉีดหม่องใดก็ได้ดีค่ะ และนอกจากนี้แล้วยังมีน้ำยาทำความสะอาดพื้นดับกลิ่นสาบแถมมีส่วนผสมไล่ยุงได้อีกเลอค่ามาก D1 pet ผลิตภัณฑ์สัตว์เลี้ยงที่คุณรักคัดสรรสินค้าคุณภาพมาให้คุณโดยเฉพาะ หาซื้อได้แล้วที่ร้าน pet shop ทั่วไป และเพจD1 pet กราบสวัสดีคนแต่จากลิลลี่ทุกคนครับผมนายและ channel ครับ ก่อนที่จะไปพบกับการอวยใดๆนะครับ หลายคนสงสัยว่าลิซ่านั้นเกี่ยวอะไรกับหลุยทำไมถึงนั่ง follow ประกบ House Ambassador ของแบรนด์ และติดกับแอนนาวินทัวร์ได้อีก แถมการดูแลจากนิโคลัสเคสกุลิเย่ครีเอทีฟของหลุยส์แม่งานก็ดีมาก ยิ้มแฉ่งตอนถ่ายรูปคู่กับลิซ่าก็ดึงแล้วดึงอีกดึงแล้วดึงอีกเว้ยสิไปกับบ่ให้ไปจักเทื่อเว้ยก็สิเปิ่มคักเปิ่มแน่พะเยอันนี้ <laughs> พร้อมกันนี้นะครับก็ส่งการประกบในงานคนเดียวเดียวๆเลย แบบส่วนตัวมากกว่า 4 คนจนคนสงสัยว่าเอ๊ะเธอมีอะไรกับหลุยส์วิตตองหรือเปล่า เอ๊ะเขาประกาศไปแล้วหรือ ตรงนี้ก็ต้องบอกกันกงๆเลยนะครับว่าลิซ่านั้นเป็นแขกที่ทางแบรนด์นั้นเชิญไป ไม่ได้มีตำแหน่งไม่ได้มีศักดินาอะไรในหลุยส์วิตตองหรอก แค่หลุยเล่นใหญ่เกินเบอร์ เหมือนจะประกาศว่าเธอนั่นคือ global brand ambassador ในอนาคตแค่นั้นเอง <laughs> กำเงินไว้รอเลย เตรียมซื้อของแต่ว่าต้องรีบซื้อนะฮะ ราคา resale แพงมาก <laughs> ส่วนบางคนนะครับมาแซวว่าเพราะเธอนั้นกำลังเดทกับเฟเดริกอาโนหรือเปล่า ถึงได้รับอภิสิทธิ์เบอร์นั้น โสได้สิเล่าให้ฟัง คือแบรนด์นะเขาก็ทำงานแบบ professional นะเธอ จะมามีอภิสิทธิ์อะไรก่อน ถ้าได้อภิสิทธิ์ขนาดนั้นนะครับ คงจะไปชม Dior แล้วก็แบรนด์อื่นๆในเครือของ LVMH อยู่แล้ว เพราะเธอนั้นดูจะชื่นชอบมากอยู่พอสมควรครับ โดยเฉพาะช่วงงานการกุศลที่ฝรั่งเศส คือยก Dior มาให้เลย ถ่ายรูปลงอินสตาแกรมด้วย ซึ่งขัดกับสไตล์ของลิซ่านะครับที่เธอนั้นชอบแต่งตัวสไตล์ mix แล้วก็ match แบบ casual casual ส่วนเซลีนเอนะครับหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะหมดสัญญากันไปแล้วหรือเปล่า ตรงนี้ก็ต้องบอกกันกงๆเลยนะครับว่าผมไปหามาให้แล้วจากเว็บต่างประเทศเอ่ยอะไรเอ่ยก็ยังไม่มีข่าวออกมา แต่โดยส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะหมดสัญญากับทางเซลีนไปแล้วตั้งแต่ปลายปี 2023 ที่ผ่านมา เพราะหากใครจำได้นะครับเฮดิสตรีมานเคยบอกว่าจะสร้างยอดขายยอดเงินให้กับแบรนด์เซลีนเนี่ยภายใน 5 ปี และอีกอย่างหนึ่งนะครับลิซ่าเป็น muse ให้กับเซลีนมาตั้งแต่ปี 2019 ก่อนที่จะเลื่อนขึ้นมาเป็น Global Brand Ambassador ก็สิริรวมอายุที่อยู่ในเซลีนมา 5 ปีพอดี พอหมดปุ๊บผมก็คิดว่าหลุยเองรวมไปถึงแบรนด์อื่น ก็น่าจะจับตามองกันอยู่พอสมควร โดยเฉพาะหลุยส์วิตตองนี่นะครับต้องบอกว่าแม่น่าจะเป็นแบรนด์หนึ่งที่ส่งข้อเสนอให้ดีมากๆเลย ถึงวางให้ลิซ่าเป็น key ของงานนี้ได้ นี่ขนาดในงานมี House Ambassador อยู่เยอะนะฮะ แต่กระแสแล้วก็การแสดงออกจากแบรนด์เนี่ยคือดูออกหน้าออกตามากเลย ไล่มาตั้งแต่ให้ลิซ่านะเป็นคนเปิดวิดีโอ สตรีมมิ่งของทางหลุยแต่ทั้งที่เธอนั้นไม่ได้มีตำแหน่งใดๆ พร้อมกับทำวิดีโอตอนลิซ่านั้นเข้าร่วมงาน แต่คนอื่นเนี่ยนะครับที่เป็น House Ambassador เนี่ยได้เป็นภาพนิ่ง แล้วก็แปะชื่อเอาไว้ บางคนไม่มีรูปในนั้นเลย ในส่วนของ Instagram เนี่ยนะครับต้องบอกว่า โอ้โหลิซ่าก็เป็นแขกที่ไม่ได้มีตำแหน่งคนเดียว ที่ถูกอัปโหลดวิดีโอขึ้นไป แล้วยอดวิวก็ฟาดไปที่ 23 ล้านวิว ไปแล้วกลายเป็นวิดีโอที่มียอดวิวสูงที่สุดในปี 2024 นี้จาก IG หลุยส์วิตตอง ซึ่งนี่เองนะครับก็ทำให้ใครหลาย ๆ คนนะคิดว่าลิซ่ามีอะไรกับหลุยแน่นอนเลย และนอกจากนี้แล้วนะครับเรื่องชุดขอพูดนิดนึงหลายคนในสงสัยกัน แล้วก็มีการพูดคุยกันอยู่ในตอนนี้นะครับเป็นกระแสกันอยู่พอสมควร มีข่าวว่าลิซ่านั้นเลือกเป็นชุดต้นแบบมาจากหลุยออกมา อันเนี้ยผมไม่รู้จริง ๆ ว่าใช่ไหม พยายามสังเกตเสื้อต้นแบบที่เขียนว่า original sample not for public sale อยู่ ก็คือเสื้อตัวนี้นะครับไม่ได้มีไว้ขาย แต่เป็นเสื้อตัวอย่าง ฉะนั้นคำว่าเสื้อตัวอย่างก็คือเสื้อตัวอย่างนั่นเอง <laughs> หากเราสังเกตนะครับ ระหว่างเสื้อตัวอย่างกับเสื้อที่ลิซ่าใส่มันจะต่างกันพอสมควร อันดับแรกเลยก็คือลวดลาย โดยเฉพาะขอบของเสื้อด้านหน้าเนี่ยนะครับ ทั้งหมดมันไม่ใช่ อันดับที่2เนี่ยนะครับลายที่ปักเราจะเห็นว่าเสื้อตัวที่ลิซ่านั้นหยิบมาใส่มีลายค่อนข้างแน่น และก็เต็ม ส่วนตัวต้นแบบนั้นมีความว่างอยู่ และลายก็ไม่ได้เหมือนกันไม่ได้ match กันด้วย รวมไปถึงในส่วนของกระดุมด้านหน้าก็ต่างออกมากด้วยเช่นกัน ผมพยายามหาต้นโพสต์อยู่ เพื่อที่จะเข้าไปสอบถามว่าเอ๊ะคุณไปเอารูปมาจากไหนหรอครับ แต่ก็หาไม่เจอ ดังนั้นข้อมูลนี้ผมอยากให้ฟังหูไว้หูนะครับ เพราะชุดต้นแบบนะครับก่อนที่จะมาเป็น Product Line มันมีความอุยุอัญญะค่อนข้างเยอะ และมีการแก้ไข detail กันค่อนข้างมาก และอย่างหนึ่งทำมาเพื่อเป็นตัวอย่างเป็นไกด์เท่านั้นเอง แต่ถ้าเทียบชุดของลิซ่านะครับกับอีกชุดหนึ่งที่อยู่ในพระราชวัง อันนี้ผมเทียบช็อตต่อช็อตให้เลย ผมค่อนข้างมั่นใจว่าคือชุดเดียวกัน ซึ่งนี่เองนะครับผมมั่นใจว่าลิซ่ากับทางแบรนด์เองมีการพูดคุย และก็ให้อภิสิทธิ์กับลิซ่าอย่างเต็มที่ในการเลือกคอลเลกชันใดๆ มาใส่ก็ได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดของทางแบรนด์ที่แทบจะยกให้เธอมาเลือกได้เลย โดยจากข้อมูลที่หามาได้นะครับจาก Vogue ราชอาณาจักรทราบว่าชุดที่ลิซ่าใส่นั้นเป็นหนึ่งในชุดของทางหลุยส์วิตตองที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเครื่องแต่งกายพระราชวังราวๆศตวรรษที่ 18 ก็คือปี 1700 ถึงปี 1800 ซึ่งยุคนั้นเป็นยุคกำเนิดโอตกูตู เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ในศตวรรษที่ 19 เนี่ยนะครับ มีการกำเนิดวงการโอตกูตูเกิดขึ้นเมื่อประมาณปี 1858 ปีนี้ถือว่าเป็นจุดกำเนิดเริ่มต้นของศิลปะแขนงใหม่ด้านแฟชั่น ณ กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส โดยชาลเฟเดริก เวิร์ธคนนี้ถูกยกย่องและขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งโอตกูตูทั้งปวง เขาเป็นคนคิดริเริ่มและก็นำเทรนด์แฟชั่นในยุโรป โดยเฉพาะสตรีชนชั้นสูงที่มีเงิน ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ลูกเจ้าขุนมูลนายหรือว่าคนระดับสูงที่มีเงินรวยมากๆเนี่ยนะครับ จะเป็นผู้นำแฟชั่นเนื่องจากว่ามีเงินเหลือเฟือ ความที่ไม่ซ้ำของชุดในการออกงาน คือสิ่งหนึ่งที่พวกเขานั้นยอมจ่ายด้วยเงินจำนวนมหาศาล และชุดของลิซ่าที่นำมาใส่นั้นคือ 1 ใน 200 ชิ้นที่ถูกเรียกว่า Crown to Couture หรือมงกุฎแห่งงานตัดเย็บระดับสูงนั่นเอง ซึ่งงานนิทรรศการนี้นะครับเป็นนิทรรศการแฟชั่นที่โด่งดังที่สุดในลอนดอนเท่าที่เคยมีมา ชุดคอลเลคชันที่นำมาใส่นะครับเป็นชุดในคอลเลคชันของปี 2018 และเป็นชุดที่ได้รับอิทธิพลมาจากศตวรรษที่ 18 และปี 2018 คือปีที่ blackpink แล้วก็ Louis Vuitton นั้นทำงานร่วมกันเป็นครั้งแรกผ่านแคมเปญ LV Twist ซึ่งชุดนี้เองก็ถูกจัดอยู่ในนิทรรศการ Crown to Couture ในหอศิลป์พระราชวังเคนชิงตันที่ลอนดอนประเทศอังกฤษ ซึ่งปัจจุบันนะครับพระราชวังเคนชิงตันเนี่ยนะครับเป็นที่ประทับของเจ้าชายวิลเลียม และความน่าสนใจของชุดนี้ก็คือ ทางหลุยนั้นจับเอาชุดสุดหรูหราหมาเห่าชุดนี้ ใส่รองเท้าผ้าใบและก็ใส่กางเกงกีฬาอย่างโดดเด่น แตกต่างจากชุดอื่นๆที่ออกหรูหราไปเลยในคอลเลกชันเดียวกัน Crown to Couture เนี่ยนะครับหรือนางพญาแห่งแฟชั่นที่เป็นการตัดเย็บชั้นสูงผ่านมือชุดเหล่านี้มีไว้สำหรับคนคนหนึ่งเท่านั้น และจะถูกผ่านการรังสรรค์ตามสรีระของผู้สวมใส่ ชุดพวกนี้จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะคน เพราะชุดเลือกคน และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่บอกว่าชุดเลือกคนนั่นก็เพราะว่าการที่จะออกมาได้ชุดหนึ่งเนี่ยนะครับจะต้องมีช่างฝีมืออย่างน้อย 6 คน และใช้เวลารังสรรค์ออกแบบชุด เขียนชุด ตัดชุด จนจบใช้ระยะเวลากว่า 200 ชั่วโมง และถ้าเป็นชุดที่ปักประดับประดาแบบหรูหราหมาหอน ก็จะใช้เวลามากขึ้นไปอีก สูงสุดจบที่ 6,000 ชั่วโมง หรือ 250 วันเลยทีเดียวในการทำหนึ่งชุด ซึ่งปัจจุบันนะครับ ลูกค้ากลุ่มนี้มีไม่เกิน 4,000 คนทั่วโลก และราคาก็มีตั้งแต่หลักแสนถึงหลัก 10 ล้านกันเลยทีเดียวครับ โดยชุดที่ลิซ่าหยิบมาใส่นั้นนะครับคือชุดหนึ่งที่ถือว่าเป็นสุดยอดที่เป็นชุดที่ร่วมสมัย และถูกจัดแสดงในนิทรรศการอีกด้วย และที่แน่ๆเลยลิซ่าคือที่สุดของงานในปีนี้ เพราะชุดระดับโอโกตูนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนนั้นจะหยิบใส่ได้ และยิ่งถ้าเป็นงานแฟชั่นสำหรับโชว์คอลเลคชันใหม่ๆแล้ว จะไปหยิบชุดปีเก่าๆแบบ 5 ปี 10 ปีมาใส่คือเบิร์ดซิดเดอร์โซเขาบ่ให้ใส่เด้อสูเขาขายของปีใหม่เขาเอาคอลเลคชันใหม่มาขายให้เธอเด้อเขาไม่ได้เอาของเก่ามาขายเด้อฉะนั้นไม่มีสิทธิ์เลยจ้ะเต็มที่ย้อนหลังได้ปี 2 ปีอันนั้นคือเขายังซัวแน่เพราะว่ามันยังมีอยู่ใน store แต่ว่าถ้าเก่ากว่านั้นอ่ะบ่มีเด้อไม่ได้ให้ใส่เด้อแล้วไม่ใช่ว่าจะมีเงินแล้วก็ซื้อได้เลยนะครับอย่างเช่นคุณชมพู่อารยาเองนะครับเพจตัวแม่ก็เล่าให้ฟังว่าคุณชมพู่นั้นชอบแบรนด์จอร์จโฮไบกามากๆและอยากได้ชุด finale เดินปิดโชว์ในงาน Paris Fashion Week Fall and Winter 2019 ถึง 2020 คุณชมพู่เนี่ยนะครับถึงขนาดบินไป 3-4 ครั้งเพื่อไปดีลงานกับทางแบรนด์เลยทีเดียว นั่นแสดงให้เห็นว่าจะต้องมี Impact ที่มากพอและจะต้องอยู่ในสายตาของทางแบรนด์มาโดยตลอด แถมต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางแบรนด์ด้วย โดยเฉพาะต้องเป็นลูกค้ามาก่อนนั่นเอง โดยหลายๆคนนะครับอาจจะไม่ทราบนะครับว่ากว่าที่จะมาเป็น Global Brand Ambassador หรือว่า Brand Ambassador ได้แต่ละแบรนด์นั้น ทางแบรนด์จะต้องดูภาพรวมภาพลักษณ์ว่าเคยเป็นลูกค้าของทางแบรนด์มาก่อนหรือเปล่า ใช้ของเราแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง มีข่าวทรงข่าวเสียหรือเปล่า ถ้ามีข่าวเสียเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะไม่เอา เหมือนที่ลิซ่ามีข่าวตอน Crazy Horse เนี่ยนะครับหากใครจำได้ ช่วงนั้นในจีนเนี่ยนะครับในเวยป๋อพยายามตีข่าวนี้ให้มันเป็นข่าวเสียที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อที่จะได้ทำลายภาพลักษณ์ของเธอ แต่ทว่าแบรนด์ไม่เอาด้วยจ้า เพราะมันคือศิลปะแขนงหนึ่งในฝรั่งเศสนั่นเอง อันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับ ในส่วนของงาน Paris Fashion Week นะครับ ตอนนี้เหมือนจะมีประเด็นประมาณว่าคนนั้นปังกว่า คนนี้ปังกว่า เขามาเชียร์คนนั้นเขามาเชียร์คนนี้ คนนี้คือดีสุด คนนี้คือดีสุด อันนี้ผมขออนุญาตพูดอย่างนี้ก่อนละกัน